อ้าวเอาเลยทดสอบเสียงทดสอบเสียงว่าเสียงเข้าหรือเปล่าทดสอบเสียงโอ้ ฮัลโหลฮัลโหล test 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 โอเคนะโอเคนะว่าเสียงเข้าหรือเปล่า สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ได้ซื้อ จากตัวนี้มาครับ ขาตั้งกล้องนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ขาไม่เซลฟี่นะขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้องที่เราซื้อมาจาก Lazada ครับคุณผู้ชมนี่ครับ Lazada จากตัวนี้ครับ Lazada เรา มาชำแหละดูนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ นี่ถือว่ายาวนะคุณผู้ชมนี่ขาตั้งกล้องนี่สูง ความสูงเขาสูงมากนะครับนี่ผมซื้อมาตัวที่3นะครับ ตัวแรกที่เรา ซื้อมา ผมว่าประมาณสัก น่าจะ5 ปี ไม่ถึงไม่ประมาณสัก3 ปีที่แล้วนะครับผมไปซื้อตามร้าน ขายคอมพิวเตอร์นะครับ ของใหญ่แบบนี้ ราคาประมาณ700 บาทนะครับ เกือบพันเหมือนกันครับแต่สมัยนี้เราสามารถซื้อใน Lazada แล้วก็ Shopee แล้วก็ ใน TikTok ก็มีนะครับสมัยนี้เขาเรียกว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนนะครับ เราหาซื้อสินค้าที่ราคา ถูกๆได้นะครับ แล้วก็มีคุณภาพนะครับเรามาดูกันครับว่าเราซื้อตอนนี้เราซื้อ จาก Lazada มาราคา250 บาทครับ50 บาทพอดีพนักงานมาก็ ทิปให้ไป10 บาทเป็น260มาดูครับ260หน้าตาเป็นยังไงเพราะว่าผมใช้มา ซื้อมา3ตัวไม่พอใช้ครับเพราะว่า2ตัวนั้นมันเป็นตัวเล็กครับ ตัวเล็ก มันทำงานไม่ค่อย work คุณผู้ชม มันคล้ายๆว่าอะไรอะมัน อันนี้ที่ผมตั้งอย่างนี้ก็นี่ก็ตัวที่น่าจะเป็นตัวที่4แล้วนี่ตัวที่4นะครับขาตั้งนี้ก็คือมัน ตั้งในพื้นที่ราบได้ครับที่ต้องตั้งตรงนี้ครับพื้นที่ราบนี่โอเคตั้งได้แต่ไปตั้งบนภูเขาก็ออกไปนักท่องเที่ยวไม่ได้ครับ นี่ที่ผมใช้อย่างนี้ก็เป็นคล้ายๆว่าเอาไว้ฉุกเฉินเท่านั้นเองครับ เจ้าที่ผมใช้ตอนนี้ก็ผมใช้เจ้า ขาตั้งกล้อง gimbal นะครับที่มันโยกหน้าแบบนี้แบบนี้นะครับนี่ครับเป็นขากล้อง gimbal ผมก็ ใช้ข้อดีของเขาก็ เอามา present งานแบบนี้ดีครับเพราะว่าเราโยกหน้าโยกอะไรนี่มันก็ทำให้ กล้องมันหมุนได้อย่างนี้นะครับ มันดีตรงนี้ครับ คล้ายๆนะครับมันคล้ายๆมันจับหน้าเรานะครับ เราหน้าส่ายไปส่ายมาคล้ายๆว่าเหมือนเวลาเราพูดปั๊บนี่ เราสามารถเอียงหน้าเอียงนี้ให้ บทบาทเราเขาเรียกว่า เราโยกไปโยกมานี่ ทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะการถ่ายทำนะครับ เรามาดูครับว่าข้างในเขาเป็นอย่างไรนะครับเรามาแกะกันนะนี่ครับเห็นไหมครับเขา gimbal ก็ gimbal เขาจะหมุนตามอย่างนี้คุณผู้ชม เวลาผมโยกหน้าแบบนี้นะเขาจะหมุนตามนะครับ เรามาแกะกันครับ เดี๋ยวผมขอปรับนี่หน่อยครับปรับลงหน่อยครับ นี่มันบิดลงได้นะคุณผู้ชม อันนี้บิดลงได้ อันนี้ครับ เราก็ ชำแหละเลยครับ มาดูเลยครับ นี่กดจะได้ก็ประมาณ ไม่นานนะครับประมาณ น่าจะ3 วันนะครับ3 วันได้ คงจะมีสินค้าที่เขาสต็อกอยู่ในเมืองไทยนี่แหละครับ ถ้า สินค้ามาจากเมืองนอกนี่จะนานประมาณสัก10 วันได้ครับบางครั้งก็15 วันก็มีครับ นี่ก็ made ไม่ใช่ของ made in China ครับนี่ครับ ของ made in China ก็ถือว่า made in China ก็ถือคุณภาพใช้ได้ครับคุณผู้ชม ดูข้างในว่าเขาแถมอะไรให้มาบ้างนะครับ มาดูข้างในครับว่า เขาแถมให้เราอะไรเอ่ยนี่ครับ น่าจะมีโอ้มันเป็นถุงมาสุดยอด นี่ไม่มีอะไรแล้วครับนี่ตะกล่อง นี่ ถามว่า ยี่ห้อหรือ ยี่ห้อแบบนี้เราสามารถซ่อมได้ครับผมเคยซ่อมแล้วครับ โอ้ทำไมมัน เพราะรุ่นนี้ทำไมมันยาวจังครับผมซื้อรุ่นก่อนนี่มันจะสั้นนะครับสั้นขนาดนี้นะครับรุ่นนี้โอ้ย มันยาวนะครับผู้ชมดูครับ ดูนะมันยาวนะ ผมซื้อรุ่นก่อนที่700 บาทนะ มันสั้นกว่านี้นะคุณผู้ชมโอ้ยาวครับมันยาวใหญ่แล้วนี่คุณผู้ชมโอ้ ใหญ่ยาวครับ นี่คุณผู้ชม โอ้มันยาวมันใหญ่นะฮะ โอ้ใหญ่ยาวมากเลย นี่คุณผู้ชมผมว่ากล้องเจ้าตัวนี้เวลา ผมจะ stop วิดีโอมัน stop ยังไงนะครับคุณผู้ชม มัน stop ไม่ได้นะผมชมไอ้เจ้า gimbal เนี่ยนะครับมัน stop ไม่ได้เราเวลาจะหยุดวิดีโอมันหยุดไม่ได้มันต้องทำต่อเนื่องนะคุณผู้ชม โอ้มันยาวมันใหญ่นะคุณผู้ชมดูดูดูครับดูดูดู โอ้โลโลโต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 ผมว่า เดี๋ยวก่อนนะมันแถมอะไรให้มาบ้างเนาะ เขาไม่ได้ มันแถมตัวนี้มานี่คุณผู้ชมนี่ตัวนี้มา ใช่ตัวนี้นี่ แต่ไม่ได้แถมตัวหนีบให้เรานะครับเอ้าไม่น่ารักเลย ไอ้ตัวนี้เราซื้อต่างหากนะไอ้ตัวนี้พิหนีบเนี่ยนะโอ้ไม่น่ารักไม่น่ารัก ไม่เท่าท่าไม่เข้าท่า ไม่แถมให้เราเลยตัวหนีบให้เราไม่ได้มาเดี่ยวๆเลยงานนี้ แต่ขาเขา ขาช่วงบนนี่คือถือว่าเขายาวนะครับ นี่มันมีแค่2ท่อนนี่ครับผู้ชมนี่มันถึงยาวนะครับถ้าเป็น3ท่อนนี่มันจะสั้นนะครับผมซื้อรุ่นก่อนนะครับมันสั้น ดู มีอะไรอีกอะที่เราจะตำหนิติเตือน อันนี้ก็ คุณผู้ชม ตอนนี้มันโยกแบบนี้ได้เนี่ยโยกแบบนี้นะครับเนี่ยโยกแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ โยกแบบนี้เนี่ยขันไปก็โยกแบบนี้ได้นะคุณผู้ชมนี่ ขันอันนี้200 บาท200 บาทดูแข็งแรงไหมอันนี้แถมมาให้เราเป็นที่จับมั้งอันนี้ครับ มาใส่มา2ตัวไอ้ที่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ถามทนไหมไม่ทนครับใช้เป็นนานๆเดี๋ยวมันก็ขาดตัวนี้นะครับมันเป็นฟองน้ำ ทำอะไรอีก ก็ถือว่า ดูดี ใช้ได้ ยาวไหม ยาวนี่ ครับมาดึงได้แค่2ท่อนเท่านั้นเองครับ แต่ที่700มาดึงได้3ท่อนนะครับเวลา3ท่อนมันจะ เวลาเราพับมันจะสั้นนะครับเหมือนเราใช้ร่มที่พับได้นะอันนี้มันเลยยาวนะครับอันนี้มันพกพาไปไหนนี่ผมค่อนข้างว่า ถ้ายาวแบบนี้โคตรคาไปไหนลำบากนี่ครับมันไม่ พกพามันลำบากมันต้องขนาดนี้นะครับ มันเป็นยี่ห้ออะไรนะ อีกอย่างนะครับที่ยี่ห้อตัวนั้นนะ มันเป็น3ท่อน อันนี้มัน2ท่อน ตัวนี้ไม่นับนะ นับตัวนี้ พอดีถ้าขอสต็อปได้นะครับผมจะเอาตัวอย่างให้ดูครับว่ามันเป็น3ท่อน อันนี้มันยาวนะ นี่ข้อเสียของเขายาว เวลาพกพาไปไหนเนี่ยโหดูผู้ชมปะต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 ะ แปลกอย่างนี้แหละ โอ้โห โอ้โหงานนี้ ก็ยังว่าเนาะ ราคา700กับราคา200มันก็ต่างกันนะครับคุณผู้ชมดูครับราคาแพงหน่อยมันก็ดูพกพาง่ายราคาถูกมาโอ้มันถูกกันตั้ง กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่น เป็นร้อยเป็นเกือบ200%มั้งอันนั้น เนาะ อันนั้น700 700มันครึ่ง700แต่ไอ้รุ่น700ถ้าซื้อ Lazada มันขาย400นะคุณผู้ชม ขาย400นะครับสมัยนี้นะ เอาก็ลองใช้กันดูครับว่า เราจะได้รู้ว่า ซื้อมาแล้วเป็นยังไงนะครับ รุ่นนี้ก็ถามว่า แนะนำให้ผู้ชมใช้ไหม ผมว่ามันยาวไปนะ สำหรับผมนะครับมันเวลาพกพายาก ถามแนะนำไหม ไม่แนะนำให้ใช้ <laughs> ต้องไปรู้ราคาได้400เนาะที่มันเป็น3ท่อนนะครับมันจะสั้นนะครับมันย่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 นไปมันคล้ายๆว่ามันพกพาง่ายนะอันนี้มันโอ้โหดูผู้ชมดูนี่ เท่าไหร่นะ ผมว่าดีๆมันประมาณ60 เซนนะเนี่ยฮะ60 เซนไอ้เจ้าตัวนั้นมันประมาณ40 เซนนะครับ มันย่นได้นะครับ แต่อันนี้ไปไหนต้องแบกนะแบกไป ก็ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ให้หมด <laughs> ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้แล้วครับผู้ชม <laughs> แต่เราก็มาคุยให้กันฟังว่า เลือกซื้อที่มันเป็น3ท่อนนะครับพกพาง่ายอย่างนี้ สำหรับผม ยังไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน ใจผมนะครับมันยาวไปนะครับช่องนี้นะเราไม่จำเป็นนะครับมันยาวไม่จำเป็น เพียงแต่เรามันคล้ายว่าไงดีอะ ปกติมันโยกตรงนี้ได้อีกนะนี่นะ นี่นะ เดี๋ยวกันนะ นี่ตัวนี้มันโยกได้หรือเปล่าเนี่ย ไอ้คอนี่นะคุณผู้ชม ไอ้คอนี่มันโยกไงนี่ มันโยกไงนี่อ๋อมันหมุนมันหมุนมันหมุนอย่างนี้คุณผู้ชม นี่หมุนอย่างนี้นี่นี่นี่ นี่นะหมุนอย่างนี้นะคุณผู้ชมนี่นะ หมุนอย่างนี้นะหมุนอย่างนี้นะคุณผู้ชมนี่เนี่ยเจ้าคอนี่นะหมุนอย่างนี้นะ หมุนอย่างนี้แล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับผู้ชมนี่คออย่างนี้นะ ถ้ามาให้ไม่นั้นก็เราถ้าเราขี้เกียจหมุนตัวนี้นะผมสมมติผมไม่หมุนหรอกครับผู้ชม ผมจะหันตัวนี้ปั๊บผมก็ดึงผมก็นี่ผมก็เอานี่เอาให้มันตรงๆหน่อยผมก็ดึงงี้ขึ้นไปเลยครับดึงงี้เลยไม่ต้องหมุนครับหมุนมันช้าเลย เราจะหยุดเราก็ไอ้หมุนอย่างนี้ อย่างนี้เลยแล้วก็เราก็มาล็อกแต่ตัวนี้นะผู้ชมล็อกนี้ได้ แต่เจ้าตัวนี้รู้สึกว่า ซ่อมง่ายไหม ลมพังก็ซ่อมแต่ตัวนั้นผมซ่อมได้ครับซ่อม ฟื้นได้ใช้มานาน แต่ตัวนี้มันโยกข้อดีมันโยกงี้ได้นี่ อันนี้มันมีตัวหนีบนี่นะครับต้องซื้อมาต่างหากนะครับผู้ชม คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังว่า คุณภาพเป็นยังไงก็ดูแล้วแข็งแรงดี ครับแข็งแรงซ่อมไอ้ตัวนี้ก็ซ่อมได้ครับตัวนี้นะเอาพวกนี้ซ่อมได้ ขายึดพวกนี้นะ เจ้าตัวนี้นะ ซ่อมได้ไม่เป็นไรซ่อมได้ผู้ชม อันนี้เอาไว้แขวนอะไรอันนี้เอาไว้แขวนไอ้เจ้านี่ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เอาไว้แขวนอันนี้มันโอ้โหนี่มัน ไม่เป็นโลหะถ้าเป็นโลหะก็ดีนะนี่อันนี้ไม่ดีมทำเรากระแทกหักนะเดี๋ยวผู้ชมนี่ผมว่าดูมันนอมแนมนะ ตัวนี้นะพลาสติกมันนอมแนมนอมแนม เผลอๆหักนะคุณผู้ชมเนี่ย ถ้า อย่านะเวลาใส่ปั๊บให้มันมุกตรงนี้หน่อยครับ ผมดูแล้ว <laughs> หักได้นะ ก็ไม่เป็นไรเจ้านี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครั้งนี้นะหักก็ไม่เป็นไร อ้าวดูอะไรอีกต่อ ก็ถือว่าโดยรวมก็ แข็งแรงดี ใช้ได้แข็งแรงดีใช้ได้ อันนี้ล็อกได้ใช้ได้ แข็งแรงโดยรวมใช้ได้ใช้ได้ดี แต่ข้อเสียมันยาวไปเท่านั้นเอง <laughs> นี่นะยาวๆนี่นะไปไหนต้องแบกอย่างนี้นะ <laughs> คุณผู้ชม คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับโอ้ คุยกันนาน13 นาทีแล้วครับคุณผู้ชม ลาไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ